ไปดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะคะ วันนี้ได้มีการเชิญทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ประชาชนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กรณีการสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาทาง เอ็น บี ที ของเรามีการถ่ายทอดสดด้วย ตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามกับคุณนพดลพรสิริค่ะ รายงานมาจากทำเนียบรัฐบาล คุณนพดลเชิญค่ะ
ครับที่เวทีเสวนาพลังงานเพื่อหาทางออกในการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตลอด สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการนำข้อมูลต่างๆมาหักล้างกันซึ่งภาครัฐก็ยืนยันว่าข้อมูลต่างๆที่นำมาเสนอวันนี้นะครับก็จะมีการ ทำให้ประชาชนได้เข้าใจ ด้านพลังงานมากขึ้นขณะเดียวกันการเดินหน้าเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจครับ เวทีเสวนาเดินหน้าประเทศไทยประเทศไทยเพื่อความมั่นคงทางพลังงานที่ทำเนียบรัฐบาลเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและเสร็จสิ้นลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโดย มีการแบ่งผู้เสวนาออกเป็นสองฝ่ายมีตัวแทนจากภาครัฐและก็ภาคประชาชนเข้าร่วมสังเกตการอาทิหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี โดยฝ่ายที่คัดค้านการเปิดสัมปทานนะครับคือนายธีรชัยภูวนาถธรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เป็นคนตั้งคำถามบนเวทีนะครับโดยระบุว่าจากการที่กระทรวงพลังงานให้เอกชนได้รับสิทธิ์สำรวจแปลงปิโตรเลียมที่มีศักยภาพสูงในอ่าวไทยจำนวนสามแปลง สามารถนำระบบแบ่งปันผลผลิตหรือ พี เอส ซี มาใช้ได้นั้นภาคประชาชนมีความเป็นห่วงถึงความโปร่งใสและผลประโยชน์ของรัฐที่อาจหายไปจึงเสนอแนะให้ภาครัฐแก้กฎหมายและตั้งกติกาสำหรับการเปิดสัมปทานใหม่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าระบบ พี เอส ซี เป็นระบบที่ทำให้เกิดการประมูลแข่งขันของภาคเอกชนและทำให้ประเทศชาติได้รับประโยชน์สูงสุดมากกว่าระบบ Thailand ทรี Plus ขณะขณะที่นายครุจิตนาคอนทัพรองปลัดกระทรวงพลังงานนะครับได้ยืนยันว่าปริมาณก๊าซในประเทศไทยจะหมดลงในอีกเจ็ดปีข้างหน้าหากไม่มีการเปิดสัมปทานรอบใหม่ สะท้อนได้จากความต้องการใช้ปัจจุบันที่ใช้อยู่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตต่อปีแต่การเปิดสัมปทานครั้งที่ผ่านมา มีการให้เอกให้เอกชนสำรวจแปลงปิโตรเลียมไปแล้ว ยี่สิบแปด แปลงมีเพียงแปลงเดียวเท่านั้นนะครับที่มีปริมาณปิโตรเลียมสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น ลูกบาศก์ฟุตต่อปี ส่วนข้อเสนอของภาคประชาชนที่ต้องการให้เปลี่ยนไปใช้ระบบ พี เอส ซี เนื่องจากมองว่ารัฐสูญเสียรายได้ภาษีนั้นสามารถแก้ไขด้วยการเปลี่ยนหลักเกณฑ์บางข้อแต่ไม่จำเป็นต้องแก้ภาษีพรบเงินได้ปิโตรเลียมทั้งระบบ ซึ่งตลอดการเสวนาในช่วงเช้าครับได้มีการนำเสนอข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายโดยบรรยากาศโดยทั่วไปถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ขณะที่นายณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนยันว่าพรบปิโตรเลียมฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่ปรับปรุงมาแล้วห้าครั้งและมีความเหมาะสมสร้างประโยชน์ให้กับประเทศสูงสุด ส่วนที่มีการโต้แย้งจากภาคประชาชนว่าบางมาตราในพรบปิโตรเลียมทำให้รัฐเสียประโยชน์ขณะนี้สภาปฏิรูปแห่งชาติอยู่ระหว่างการแก้ไขให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยสุดท้ายได้คาดหวังว่าเวทีในวันนี้นะครับจะเป็นบทสรุปสุดท้ายและทำให้ประชาชนได้รับความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเปิดสัมปทานรอบใหม่และยังยืนยันว่าจะเปิดให้เอกชนเข้ามาเปิดเข้ามาและขอรับสิทธิสำรวจได้จนถึงวันที่ สิบหก มีนานี้ตามเดิมนะครับ และหลังจากนี้นะครับการตัดสินใจว่าจะมีการเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด หรือไม่ก็จะให้เป็น นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจครับ ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยเปิดเผยว่าขณะนี้ไม่ห่วงสถานการณ์ทางการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มพลังงานซึ่งการจัดเวทีในวันนี้ควรพูดคุยแก้ไขให้ชัดเจนพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลหวังดีต่อบ้านเมืองอย่างไรก็ตามหากวันนี้ไม่ได้ข้อสรุปก็จะต้องทำโพลเพื่อสำรวจความคิดเห็นของประชาชน และหากกลุ่มต่อต้านไม่ยอมรับก็จะต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก ครับสำหรับเวทีนี้นะครับในช่วงบ่ายก็จะมีการเปิดโอกาสให้ประชาชนรวมถึงภาคส่วนต่างๆได้ตั้งคำถามเพื่อที่จะหาทางออกการสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยกันนะครับและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศล่าสุดจากตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณนพดล